แม่ของ jeongnyeon มาตามถึงที่คณะแมรัน jeongnyeon จะจัดการปัญหาตรงหน้าอย่างไรก็มาเอาใจช่วย jeongnyeon ได้ในคลิปสปอยคลิปนี้เลยครับก่อนที่เราจะไปรับชมความสนุกสนานของซีรีส์ jeongnyeon นั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแชกงซอนแม่ของ jeongnyeon เดินทางมาจากบ้านนอกเพื่อมาตามตัวลูกสาวกลับบ้านแต่โซบกเจ้าของคณะก็เข้ามาทักทายเพื่อนเก่าอย่างแชกงซอนแล้วบอกอีกว่า jeongnyeon นั้นได้กลายเป็นเด็กฝึกของคณะแมรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่เธอจะไล่ให้ jeongnyeon เข้าหอพักไปโซบกก็เข้ามาจับมือกับกงซอนและซีรีส์นั้นก็พาเราย้อนกลับไปในอดีตเพื่อบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนในตอนนั้นโซบกจับมือกับกงซอนวิ่งไปสถานที่ที่หนึ่งและเมื่อก่อนจะเข้าไปโซบกก็มอบบางอย่างให้กับกงซอนและบอกว่ามันคือยาแก้เครียดอิมจินที่เป็นเจ้าของคณะในตอนนั้นก็ได้มาดูการบันทึกเสียงลงแผ่นเสียงของกงซอนพร้อมกับโซบกด้วยและเมื่อแผ่นเสียงของกงซอนได้วางขายออกมาอย่างเป็นทางการไม่นานนักแผ่นเสียงเหล่านั้นก็ถูกขายหมดจนเกลี้ยงและมันก็ทำให้กงซอนกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนแม่ของ jeongnyeon ในวัยเยาว์ก็มีชื่อเสียงในฐานะนักร้องพันโซรีที่ออกทัวร์ไปทั่วหลายหมู่บ้านกลับมาที่ปัจจุบันโซบกก็พยายามจะบอกกับกงซอนว่าอย่ามาทำลายความฝันของลูกเลยแต่กงซอนก็รู้ดีว่าลูกสาวเธอนั้นเป็นคนอย่างไรทั้งหัวรั้นและก็เอาเป็นเอาตายจนกว่าจะคว้าบางอย่างมาได้โซบกก็เลยย้อนถามกลับไปว่าในวันที่แชกงซอนเลิกตามความฝันไปแล้วเธอรู้สึกมีความสุขอยู่หรือเปล่าโซบกจึงพากงซอนไปดูลูกสาวร้องเพลงอย่างจริงๆจังๆสักครั้งโซบกบอกว่าเมื่อได้เห็น jeongnyeon ร้องเพลงเป็นครั้งแรกมันก็ทำให้เธอนึกถึงกงซอนสมัยที่เคยมาขอให้อาจารย์อิมจินสอนร้องเพลงพันโซรีเธอรู้สึกว่า jeongnyeon นั้นถอดแบบออกมาจากกงซอนแบบเป๊ะๆทั้งน้ำเสียงจนถึงนิสัยอันดื้อรั้นเองกงซอนที่เห็นลูกร้องเพลงก็ร้องไห้ออกมาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นความรู้สึกที่เสียใจหรือว่าดีใจกันแน่ jeongnyeon ออกมานั่งคุยกับแม่และบอกว่าเธอมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงกุกกึกเพื่อที่จะยกระดับชีวิตทำให้ครอบครัวนั้นสบายกว่าที่เป็นอยู่แม่เองก็ขอร้องให้ลูกสาวช่วยล้มเลิกความคิดแล้วก็กลับบ้านนอกไปด้วยกัน jeongnyeon ก็งงว่าทำไมแม่ถึงอยากให้เธอกลับบ้านนอกนักหรือว่าแม่อยากจะให้เธอนั้นกลับไปขุดหอยหาปลาแบบเดิมแล้วก็แต่งงานกับใครสักคนเมื่อถึงเวลาไปแบบนั้นแชกงซอนก็บอกกับลูกสาวว่าตัวเธอเองนั้นเคยทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อการร้องพันโซรีแต่แล้วยังไงล่ะสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างแต่ jeongnyeon ก็ยังคงยืนกรานว่าจะไม่กลับบ้านนอกเด็ดขาดแล้วแม่ก็ไม่ควรเอาความล้มเหลวของตัวเองมาตัดสินว่าเธอจะล้มเหลวเหมือนกันกงซอนก็เลยท้าตัดแม่ตัดลูกกับลูกสาวหาก jeongnyeon ยังคงดื้อดันจะเดินตามความฝันแต่ jeongnyeon ก็กลั้นใจบอกไปว่าเธอจะไม่กลับบ้านนอกตอนนี้แม่ที่ได้คำตอบแบบนั้นก็เดินออกมาจากคณะด้วยความเสียใจทิ้งเอาไว้ให้ jeongnyeon ยืนเสียน้ำตาเพียงลำพังเท่านั้นวันถัดมาจูรันก็เข้ามาทักทายกับ jeongnyeon แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องไปทำงานพิเศษแทนเธอแล้วเพราะตอนนี้จูรันแขนก็เริ่มเป็นปกติแล้วเธอก็ยังกังวลว่าจะมีใครมาเห็นว่า jeongnyeon ไปร้องเพลงที่ร้านนั้นด้วยจูรันก็พิสูจน์ด้วยการแกว่งแขนให้ดูแต่ก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาทำให้ jeongnyeon ไล่ให้จูรันไปพักเพิ่มอีกวันสองวันด้านยอนซอก็ถูกเรียกตัวไปที่ห้องของโซบกเมื่อไปถึงก็พบว่ายองอินพี่สาวนักร้องโซปราโนชื่อดังกำลังอยู่ในห้องกับโซบก ยองอินนำตัวการแสดงมาให้กับโซบก ซึ่งโซบกเองก็เห็นว่าพี่สาวของยอนซอนั้นกลับมาจากต่างประเทศทั้งที ก็เลยอนุญาตให้ทั้งคู่นั้นออกไปพักผ่อนหย่อนใจตามสบายด้วยกันหนึ่งวัน ทั้งคู่เลยพากันไปนั่งดื่มชาที่ห้องน้ำชาพาสเทล ยองอินก็ถือว่าโด่งดังพอที่จะมีคนเดินเข้ามาขอลายเซ็นอย่างไม่ขาดสาย ระหว่างที่พี่น้องกำลังคุยกันเองนั้น จองยอนก็เดินขึ้นมาร้องเพลงบนเวที ยอนซอที่เห็นว่าจองยอนมาร้องเพลงที่ร้านน้ำชา จึงเดินออกจากร้านไป และจองยอนก็มองตามยอนซอไปด้วยสายตาที่ดูเป็นกังวล ช่วงเย็นโซบกก็เดินจ้ำเอาไปที่ห้องเรียนร้องเพลง และมุ่งตรงไปหาจองยอน เพื่อถามว่าจองยอนได้ไปร้องเพลงหากินในเมืองจริงหรือเปล่า จองยอนก็ยอมรับว่ามันคือเรื่องจริง โซบกก็เลยไล่จองยอนออกจากคณะ เพราะว่าทำผิดกฎร้ายแรงของคณะ ซึ่งจูรันเองก็รู้สึกผิดเลยจะไปคุยกับโซบก แต่จองยอนก็ดึงเธอเอาไว้ จองยอนรีบวิ่งไปคุกเข่าต่อหน้าโซบก เพื่อสำนึกผิดต่อสิ่งที่ทำ โดยให้เหตุผลว่าเบี้ยเลี้ยงของคณะมันไม่พอใช้โดยความจำเป็นเธอก็เลยต้องออกไปหางานพิเศษทำ โซบกเลยขอให้จองยอนช่วยบอกความจำเป็นออกมา แต่จองยอนก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าบอก เพราะว่ากลัวมันจะไปกระทบต่อจูรัน โซบกก็เลยย้ำอีกครั้งถึงกฎเหล็กของคณะแมรัน ว่าจะต้องไม่มีใครคนไหนเอาชื่อเสียงของคณะไปหากิน เมื่อจองยอนทำผิดกฎก็ต้องถูกไล่ออกตามระเบียบ จองยอนก็ทำได้เพียงแค่มองหน้าจูรันและก็อกยองที่อยู่ตรงนั้น จองยอนเข้าไปที่ห้องของโซบกเพื่อคุกเข่าขอร้องอีกครั้งโซบกก็บอกว่าจองยอนเป็นเพียงแค่เด็กฝึกตัวสำรองเท่านั้น ไม่ได้มีค่ามากมายอะไรสำหรับคณะแมรันกุกกึกเลย ก่อนจะเรียกให้คนนั้นมาลากตัวจองยอนออกไป จองยอนก็ถูกหิ้วออกมาจากคณะ จูรันก็ตามออกมาด้วย จูรันนั้นรู้สึกผิดมากที่ทำให้เพื่อนต้องถูกไล่ออกจากคณะจนร้องไห้ออกมา จองยอนก็พยายามปลอบจูรันว่ามันเกิดจากความประมาทของตัวเธอเอง แต่ยังไงก็ตาม จูรันห้ามไปบอกเรื่องทำงานพิเศษกับหัวหน้าเป็นอันขาด ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้จูรันนั้นรู้สึกผิดและก็เสียน้ำตากับคำพูดของจองยอนหนักหนามากขึ้น จองยอนบอกกับจูรันว่าเธอยังพอมีที่ไปอยู่ และเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อกลับมาที่คณะแมรันให้ได้อีกครั้ง ก่อนจะฝากฝังให้จูรันช่วยทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเพื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง จองยอนที่หอบเสื้อผ้าออกมาได้ไม่ไกลนัก ก็มีอกยองที่ขับรถตามมารับไป เพื่อพาจองยอนกลับมาที่บ้าน จองยอนก็ได้กินข้าวร่วมโต๊ะกับอกยองและเฮรังระหว่างที่กินข้าว อกยองก็ถามเหตุผลที่จองยอนเลือกไปทำงานพิเศษที่ด้านนอก แต่เฮรังก็ขัดขึ้นมาทันทีว่า ไม่ว่าจะเหตุผลเป็นอะไร หัวหน้าก็คงจะไม่ยกโทษให้คนที่เอาชื่อเสียงคณะไปหากินอยู่ดี อกยองเลยบอกว่าเธอจะแนะนำจองยอนให้กับคณะกุกกึกอื่นในโซลแทน แต่ตัวจองยอนนั้นก็อยากจะกลับเข้าคณะแมรันที่สุด เพราะว่ามีบางอย่างที่อยากพิสูจน์ตัวเองอยู่ อกยองก็เลยเสนอให้จองยอนนั้นอยู่ที่บ้านเธอ จนกว่าจองยอนนั้นจะหาทางแก้ปัญหาได้ ก่อนจะขอตัวไปทำธุระด้านนอกเฮรังที่อยู่เพียงลำพังกับจองยอนก็พูดให้จองยอนนั้นคิด ว่าหากหัวหน้าคณะรู้ว่าอกยองให้ที่พักแก่จองยอนจะลำบากขนาดไหน ซึ่งจองยอนเองก็คิดตามจนเห็นด้วยว่าอาจจะทำให้อกยองลำบากได้ส่วนอกยองนั้นเธอเข้าไปคุยกับโซบกเพื่อขอให้เปลี่ยนความคิดเพราะแมรันอาจจะต้องเสียจองยอนไปให้กับคณะกูกึกอื่นๆได้แต่โซบกก็ยังคงยืนยันคำเดิมหากเธอปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปคนอื่นๆก็อาจจะเอาอย่างจองยอนจนกลายเป็นผลเสียที่ใหญ่โตกว่าเดิมจากนั้นจองยอนก็หอบเสื้อผ้าออกมาจากบ้านของอกยองแบบเงียบๆซึ่งระหว่างที่เดินไปก็เจอกับร้านซาลาเปาจองยอนก็เลยเข้าไปสั่งซาลาเปากินเมื่อได้กินซาลาเปาอุ่นๆก็ทำให้จองยอนคิดถึงจูรันเพื่อนที่แสนดีที่ทั้งคู่ต่างก็มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันตอนอยู่ด้วยกันในคณะในช่วงที่จองยอนกำลังนั่งร้องไห้อยู่นั้นก็มีโจรสองคนที่แอบเหล่ซองเงินของจองยอนอยู่เมื่อกินเสร็จแล้วเฒ่าแก่ก็กำลังคิดเงินแต่กลายเป็นว่าจองยอนก็หาซองเงินไม่เจอนั่นก็แปลว่าจองยอนถูกโจรสองคนฉกเงินไปที่เรียบร้อยแล้วเจ้าของร้านก็เลยพาจองยอนไปยังสถานีตำรวจจองยอนก็พยายามจะอธิบายว่าเธอน่าจะทำเงินหายหรือไม่ก็โดนล้วงกระเป๋าแต่ก็ไม่มีใครเชื่อจากสภาพของจองยอนในตอนนี้จองยอนก็เลยขอติดต่อไปหาหัวหน้าคณะแต่ก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใดก็เลยทำให้จองยอนต้องไปนั่งรวมกับคนอื่นๆในคุกในห้องขังก็มีความวุ่นวายและแออัดจองยอนก็คิดได้ว่ามีนามบัตรของโปรดิวเซอร์พักที่เคยให้เธอเอาไว้จึงขอตำรวจติดต่อไปตามเบอร์ในนามบัตรอีกด้านหนึ่งเฮรังก็ได้ฟังจากปากของโดแองว่าเหล่าเด็กฝึกในคณะต้องออกไปทำงานเสริมเพราะว่าผู้จัดการโกโดแองเล่าว่าผู้จัดการโกที่ดูแลทางการเงินน่าจะนำเงินในคณะไปเล่นพนันทำให้เด็กฝึกต้องเจียดเวลาซ้อมออกไปทำงานเสริมกันมากมายเฮรังก็ถามให้แน่ใจว่าไม่ใช่เพราะว่าเด็กฝึกใช้เงินฟุ่มเฟือยกันใช่ไหมโดแองก็ยืนยันว่ามันเป็นความจริงที่เบี้ยเลี้ยงเด็กฝึกนั้นมันน้อยมากจนซื้อกาแฟสักแก้วก็ยังไม่ได้เฮรังก็ขอให้โดแองนั้นเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากหัวหน้าก่อนโดยอ้างว่าหัวหน้าน่าจะโกรธเรื่องจองยอนอยู่เดี๋ยวเธอจะเป็นคนเข้าไปคุยกับหัวหน้าเองโดแองก็รู้สึกแปลกใจและก็พูดไม่ออกกับคำขอของเฮรังจากนั้นเฮรังก็ได้มาเจอกับผู้จัดการโกซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกันสักอย่างอาจจะทางสายเลือดหรือว่าความรู้สึกเฮรังเข้ามาปามผู้จัดการโกให้เผาๆเรื่องการพนันหน่อยและก็รีบไปเพิ่มเบี้ยเลี้ยงให้เด็กฝึกก่อนที่จะถูกจับได้ว่าอมเงินของคณะผู้จัดการโกก็รับคำสั่งและบอกว่าจะไม่ทำให้เฮรังนั้นต้องโดนหางเลขไปด้วยส่วนจองยอนก็ได้รับการช่วยเหลือจากโปรดิวเซอร์พักที่มาช่วยประกันตัวเธอออกจากคุกและก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากจองยอนจองยอนนั้นก็แอบแยบถามไปว่าข้อเสนอที่ พี ดี นั้นเคยมอบให้กับเธอเปลี่ยนใจไปหรือยัง พี ดี พักก็เลยบอกว่าเขายังไม่เปลี่ยนใจและอยากจะปั้นจองยอนให้เป็นดาราดังอยู่จองยอนมีข้อแม้เพียงหนึ่งข้อนั่นก็คือ พี ดี พักจะต้องไม่กล่าวถึงว่าเธอนั้นมาจากคณะเมรัน พี ดี พักก็ให้สัญญาและบอกว่าเขาจะป่าวประกาศไปทั่วว่าเป็นคนปลุกปั้นและฟูมฟักจองยอนมาเองกับมือจากนั้น พี ดี พักก็พาจองยอนไปทัวร์สถานีโทรทัศน์ที่ดูตะการตาสำหรับเด็กบ้านนอกอย่างจองยอนโทรทัศน์ในสมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยมไม่ได้มีกันทุกบ้านแบบในปัจจุบันแต่ พี ดี พักก็เชื่อในโทรทัศน์มากและมองว่ามันคือสิ่งที่จะมาเปลี่ยนโลกถึงตอนนี้โทรทัศน์หนึ่งเครื่องจะมีราคาเท่ากับข้าวสิบกระสอบแต่ในอนาคตทุกๆบ้านจะต้องมีโทรทัศน์อย่างแน่นอน การแสดงกุกกึกผู้ชมจะได้เห็นก็ต่อเมื่อเข้าโรงละครแต่หากจองยอนร้องเพลงผ่านหน้ากล้องมันจะถูกถ่ายทอดสดไปยังโทรทัศน์ที่มีกันหลายแสนครัวเรือนจากนั้นพีดีพักก็พาจองยอนมาเซ็นสัญญาการทำงานรวมถึงแจ้งค่าตอบแทนต่างๆแก่จองยอนแต่จองยอนก็รู้สึกว่าภาษาที่อยู่บนเอกสารมันเป็นภาษาที่เข้าใจยากแต่จองยอนก็ยอมเซ็นสัญญาอย่างไม่ลังเลจากนั้นจองยอนก็ถูกพาไปหาแพทริเซียคุณครูสอนร้องเพลงที่ได้ฟังจองยอนร้องเพลงในวันนั้นที่ร้านน้ำชาด้วยพีดีพักก็มาฝากฝังจองยอนให้ฝึกการร้องเพลงกับแพทริเซียรวมถึงเรื่องการกินกันอยู่จนกว่าจะได้เดบิวต์เป็นนักร้องแพทริเซียก็เริ่มต้นด้วยการสอนร้องเพลงให้กับจองยอนโดยที่จองยอนนั้นก็ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ในการร้องเพลงแบบมืออาชีพมาก่อนแพทริเซียจึงเริ่มจากการจับมือทำโดยการสอนจองยอนอ่านโน้ตและเพลงที่ใช้ฝึกนั้นก็นำมาจากนักแต่งเพลงชื่อดังที่พีดีพักจัดมาให้กับจองยอนโดยเฉพาะส่วนตัวจองยอนที่ได้เห็นการร้องเพลงของแพทริเซียก็คิดว่าครูของเธอควรจะเป็นนักร้องที่โด่งดังไปแล้วแพทริเซียก็เลยบอกว่าช่วงหนึ่งเธอก็เคยโด่งดังมากในอดีตแต่พูดคุยกันไปสักพักแพทริเซียก็หงุดหงิดกับสไตล์การแต่งตัวของลูกศิษย์มากก็เลยพาจองยอนออกมาแปลงโฉมในเมืองสักหน่อยจองยอนได้ลิ้มรสการเป็นสาวในเมืองใหญ่ทั้งผมเผ้าหน้าตาและก็เสื้อผ้าก็ได้รับการสนับสนุนจากแพทริเซียคุณครูผู้ใจดีแล้วแพทริเซียก็ยังพาจองยอนไปกินข้าวที่ร้านอาหารสุดหรูทั้งคู่ก็ได้มีการพูดคุยกันแพทริเซียเองก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเพราะตอนนี้ได้กลายเป็นแม่ม่ายแล้วจองยอนที่ได้ยินคำว่าแม่ม่ายก็รู้สึกตื่นเต้นและบอกว่าเพิ่งจะได้เห็นตัวเป็นๆครั้งแรกเพราะการเป็นแม่ม่ายในสังคมเกาหลีนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากมากถึงขนาดที่ถูกกีดกันออกจากสังคมและการทำงานแต่แพทริเซียก็บอกว่าไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจหย่าของเธอเลยถึงแม้ว่าการงานจะต้องล่มจมไปแต่ก็ไม่ต้องไปใช้สามีร่วมกับคนอื่นก่อนที่แพทริเซียจะถามจองยอนกลับว่ารู้สึกเสียใจที่เลือกมาโซหรือเปล่ารู้สึกเสียใจไหมที่ตอนนี้ไม่ได้แสดงกุกกึกอีกแล้วจองยอนก็ตอบจากใจจริงว่าเมื่อเธอได้เลือกอีกครั้งเธอก็คงจะเลือกแบบเดิมแพทริเซียก็เลยให้ข้อคิดว่าต้องได้ใช้ชีวิตแบบตัวเองต้องเป็นตัวเองเท่านั้นถ้าหากต้องใช้ชีวิตแบบคนอื่นก็เท่ากับหลอกตัวเองมันไม่มีความสุขหรอกถึงแม้ตอนนี้ชีวิตนักร้องของแพทริเซียจะจบลงแล้วมันก็เป็นเพียงแค่บทหนึ่งในชีวิตแต่ถ้าหากเธอสามารถปั้นจองยอนให้เป็นนักร้องเสียงทองได้แล้วแล้วก็มันก็เหมือนกับการได้เริ่มบทใหม่ในชีวิตสำหรับเธอทั้งคู่ก็เลยชนแก้วเพื่อเป็นสัญญาว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วที่คณะกุกกึกแก๊งสามสาวแสบที่นำโดยพักโชรกก็นินทาถึงจองยอนและก็รู้สึกสมน้ำหน้าที่เห็นจองยอนต้องถูกเฉดหัวออกไปจากคณะก่อนจะคุยกับเพื่อนๆว่าจองยอนนั้นกล้าดียังไงถึงได้ออกไปร้องเพลงหากินจูรันที่นั่งอยู่ข้างและก็ได้ยินคำพูดของพักโชรกก็รู้สึกโมโหมากและมองว่าเด็กบ้านรวยอย่างพวกเธอนั้นคงไม่มีวันเข้าใจจองยอนเด็ดขาดจริงๆแล้วเธอก็อาจจะหมายถึงตัวเธอเองด้วยจากนั้นยอนซอก็หันมาดุสามสาวว่าไม่ควรนินทาคนที่ถูกไล่ออกจากคณะไปแล้วจูรันก็เลยเดินไปขอบคุณยอนซอที่ช่วยหยุดพวกพักโชรกให้กับเธอก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าใครกันนะที่เอาเรื่องจองยอนไปบอกกับหัวหน้าคณะจองยอนกำลังฝึกร้องเพลงอยู่กับแพทริเซียถึงแม้ว่าจะมีเสียงอันไพเราะแต่ก็ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งแพทริเซียก็เลยถามกับจองยอนว่าถ้าหากว่าเป็นคนฟังเพลงแล้วต้องมาฟังตัวเองร้องจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ จองยอนก็คิดอยู่สักพักแล้วบอกว่าคงจะให้ศูนย์คะแนนแพทริเซียก็เลยถามถึงเหตุผลจองยอนก็เลยบอกเหตุผลว่าเธอเป็นคนร้องเพลงแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยและคนที่ฟังจะรู้สึกไปด้วยได้ยังไงแพทริเซียก็เลยแนะนำว่าเพลงสมัยใหม่นั้นต้องใส่ความเป็นตัวเองและความรู้สึกลงไปในเพลงด้วยคนฟังจึงจะอินตามและจากนั้นก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นที่หน้าบ้านเมื่อแพทริเซียเปิดออกไปดูก็เห็นว่าเป็นจูรันเพื่อนที่แสนดีของทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งจูรันก็ยังคงเสียใจไม่หายที่ทำให้เพื่อนอย่างจองยอนนั้นต้องถูกไล่ออกจากคณะแต่จองยอนนั้นก็รีบหยุดจูรันไม่ให้ร้องไห้ทันทีจองยอนบอกว่าเธอจะหันมาเอาดีด้านการเป็นนักร้องให้ได้และก็เล่าเรื่องโทรทัศน์ให้กับจูรันฟังว่าอนาคตโทรทัศน์จะครองโลกจากนั้นจองยอนก็เลยถามไถ่ชีวิตในคณะของจูรันว่าตอนนี้เพื่อนของเธอกำลังออดิชั่นบทไหนอยู่จูรันก็ตอบตามจริงว่าคงจะเป็นตัวประกอบอีกตามเคยแต่จองยอนก็ cheer up เพื่อนให้ลองออดิชั่นบทตัวหลักดูได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีพอจูรันเคยบอกว่าอยากจะเป็นเหมือนรุ่นพี่เฮรังจูรันก็บอกด้วยเสียงอ่อยๆว่าเธอคงจะไม่มีกำลังใจในการออดิชั่นบทหลักเพราะหากได้บทหลักคงจะไม่มีใครไปดูเธอที่เวทีอยู่ดีจองยอนก็รีบสัญญาทันทีว่าเธอนี่แหละที่จะไปติดขอบเวทีคอยดูเพื่อนสนิทอย่างจูรันทุกๆรอบเลยช่วงค่ำพีดีพักก็มารับตัวจองยอนไปงานที่หนึ่งก่อนจะบอกบนรถว่ามันคืองานสู่เหย้าที่บ้านของหมอฮออินซองผู้เป็นพ่อของฮอยองซอเขาจะต้องพาจองยอนไปรู้จักคนใหญ่คนโตโดยเหตุผลทางด้านเส้นสายต่างๆแล้วพีดีพักก็ถามถึงบ้านเกิดของจองยอนเพราะเขาจะต้องไปเก็บภาพทิวทัศน์เพื่อนำมาใช้ออกอากาศจากนั้นพีดีพักก็พาจองยอนมาที่หน้างานและก็ได้เจอกับอ๊กยองกับเฮรังที่หน้างานแล้วไม่นานโซบกก็ได้มาเจอกับจองยอนในลุคใหม่ที่ตอนนี้กลายเป็นสาวโซเต็มตัวไปแล้วพีดีพักก็บอกให้จองยอนนั้นยืดหน้าเชิดอกเข้าไว้เพราะว่าเธอกำลังจะกลายเป็นดาวรุ่งแห่งวงการโทรทัศน์ยองอินพี่สาวของยองซอก็รับบทเป็นตัวหลักในวันนี้โดยการร้องโซปราโนให้แขกในงานฟังสายตาและท่าทางของแม่ก็ชัดเจนว่ายองอินคือความภาคภูมิใจของแม่ที่สุดในเวลานี้พีดีพักก็พาจองยอนไปแนะนำตัวกับเหล่านักธุรกิจและนักข่าวในวงการบันเทิงแต่สายตาของพวกเขาเหล่านั้นกลับมองจองยอนด้วยสายตาที่ดูเหยียดหยามจนจองยอนเองก็รู้สึกได้ด้านอกยองเฮรังและโซบกก็นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็เห็นสถานการณ์ทั้งหมดของจองยอนเฮรังก็พูดขึ้นมาว่าต่อไปจองยอนคงจะได้ร้องเพลงออกทีวีส่วนโซบกก็พูดทำนองว่าเคยไล่ให้จองยอนออกไปร้องเพลงให้หนำใจตอนนี้คงจะหนำใจน่าดูส่วนอกยองก็โบกมือให้จองยอนมานั่งร่วมโต๊ะที่ตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่กับยอนซออกยองเองก็บอกว่าแทบจะจำจองยอนไม่ได้เพราะจองยอนนั้นสวยเหมือนกับนางแบบในนิตยสารพร้อมกับทิ้งคำถามกับจองยอนว่าได้หันหลังให้กับวงการกุกกึกไปแล้วหรือยังแต่ยังไงก็ตามจองยอนนั้นเกิดมาเพื่อแสดงบนเวทีการเป็นนักร้องก็อาจจะรุ่งกว่าก็ได้แต่ว่าตัวของอกยองชอบจองยอนตอนที่ร้องพันโซรีที่สุดและนี่ก็คือคำชื่นชมจากใจของรุ่นพี่ที่จริงใจที่สุดแล้วเฮรังก็เรียกให้อกยองมาหาก็เลยเหลือแค่จองยอนกับยอนซอที่อยู่ด้วยกันเพียงสองคนยอนซอก็ถามจองยอนว่าคงไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนที่ไปฟ้องหัวหน้าคณะเรื่องที่เจอจองยอนที่ร้านชาใช่ไหม จองยอนเองก็เชื่อใจยอนซอและรู้ดีว่าถึงยอนซอจะปากร้ายแต่ยอนซอไม่ใช่คนปากโป้งเธอเลยไม่คิดว่ายอนซอจะเป็นคนไปบอกกับโซบกยอนซอก็ถูกเรียกตัวไปแนะนำให้กับผู้ใหญ่หลากหลายวงการแม่ของยอนซอก็แนะนำว่าลูกสาวกำลังสนใจด้านการแสดงกุกกึกแต่สายตาของผู้ใหญ่ก็มองว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่เก่ากึกไปแล้วแม่เองก็โฆษณาว่าลูกเป็นตัวหลักของคณะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นความจริงก็ตามส่วนจองยอนก็เริ่มเจ็บเท้าเพราะต้องใส่รองเท้าส้นสูงเข้าสังคมในแบบที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนก่อนที่จะนั่งลงกับพื้นและจากนั้นยอนซอกับแม่ก็มาคุยกันแบบลับๆในสวนซึ่งจองยอนก็บังเอิญไปนั่งอยู่ตรงนั้นพอดียอนซอกับแม่ก็มีปากเสียงกันเพราะแม่ไม่พอใจที่ลูกสาวยังเป็นเพียงแค่ตัวประกอบให้กับคณะแมรันกุกกึกแต่ยอนซอนั้นรู้สึกเสียใจที่เธอไม่เคยเป็นความภาคภูมิใจของแม่และก็ทำให้แม่อับอายแม่ก็บอกกับยอนซอว่าศิลปะนั้นมันก็มีชนชั้นของมันกุกกึกอาจจะอยู่ล่างสุดเลยด้วยซ้ำก่อนจะบอกให้ลูกสาวนั้นรีบแสดงความพยายามและทำให้แม่ภูมิใจให้เร็วที่สุดจองยอนที่ฟังอยู่ก็ขยับตัวจนส่งเสียงดังทำให้ยอนซอเห็นว่าจองยอนนั้นแอบฟังเธออยู่ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันเพราะว่ายอนซอนั้นคิดว่าจองยอนมาแอบฟังจองยอนเริ่มไม่พอใจที่ยอนซอเอาความโกรธมาลงกับเธอทั้งที่ยอนซอควรจะไปโกรธแม่ตัวเองยอนซอก็เลยตบจองยอนไปแต่จองยอนก็ตบยอนซอคืนและบอกไปว่าไม่ใช่แค่ยอนซอที่มีศักดิ์ศรีตัวเธอเองก็มีศักดิ์ศรีไม่ต่างกันหลังจากนี้หากยอนซอทำอะไรเอาไว้กับเธอจองยอนจะเอาคืนอย่างสาสมเพราะว่าเธอไม่มีเหตุผลที่ต้องอดทนกับยอนซออีกต่อไปเส้นทางของจองยอนมีการเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยแต่มันก็ชัดเจนกว่าตอนที่อยู่ในคณะแมรันกุกกึกยังไงก็อย่าลืมมาเอาใจช่วยจองยอนให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อมุ่งไปสู่การเป็นดวงดาวอย่างที่ตั้งใจเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับจองยอนในตอนที่สี่นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยก่อนที่คลิปจะจบลงใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้กันด้วยส่วนใครที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ